เล่นคนเดียวนะมันเปลี่ยวหัวใจ ช่วงนี้ไม่มีใครอยู่เลย เราต้องเข้ามาเอาชีวิตรอด คนเดียว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล หมัดนี่ถ้าต่อยโดนหัวเนี่ยก็เข้าไป180จังๆเลยนะ แต่มันจะมีใครวะที่แบบ เอาหมัดเดินไปวิ่งต่อยคนถือปืนเนี่ย อันนั้นมันควรจะจวนตัวจริงๆแล้ว เจอคนถือปืนวิ่งหนีก่อนแล้วอันดับแรก ใช่ไหม โอ้ว่าโอ โอ้โหลงกันไปเพียบเลย กี่ตี้วะเนี่ย อ่ะ take off เลยกัน หายไปไหนหนึ่งคนวะ Alive 29ดูข้างหลังสิ มีมากับเราคนหนึ่ง โอ้โห ไม่ใช่คนหนึ่งละ <laughs> เพียบ โอ้โอ้โอ้มีอาการแหลกเล็กน้อยนะฮะ แหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง ลงแม่งหลังคาเนี่ย มันจะ ถึงหลังคาวะ เลยอีกกำ รีบวิ่งเลยครับ อะไร มัสเซิล ที่เก็บประกายไฟ อะไร UMP แจม จะเก็บมัสเซิลมาทำไมอีกเนี่ย ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มัสเซิลเวล3นี่ ที่เก็บประกายไฟนะ หรือมัสเซิล มันจะ ถ้าใส่ไปแล้วนะ มันจะช่วยซ่อนประกายไฟบนแผนที่นะ เวลาเรายิงปืน จะทำให้ศัตรู ไม่รู้ว่าเรายิงมาจากทิศไหน นะครับ แต่ แถวนี้ มีคนไหมเอ่ย เขาบอกว่าปืนพวก ปืนพวก submachine gun นะ พวก MP5 กับ UMP เนี่ยโคตร OP เลย ระยะใกล้กับกลางๆนะฮะ OP สุดๆ fire rate มันนี่ยิงถี่ยิบอะ ของเลเวล1เอ้า เดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ เราควรต้องระวังตัวหน่อยละ หายไปแล้วตั้งหลายศพเนี่ย เหลือ 22 คนเอง ไอ้ตึกนู้นมันจะมีคนบ้างวะ ตอนนี้ โอ้ เราอยู่ในวงพอดี เหมือนได้ยินเสียงคนกระโดด อ้าย รถ เราจะยังไม่เสี่ยงนะ แถวนี้มันจะมีใครส่องกูอยู่ปะวะ อันนี้อะไร กระเป๋า โอเค อุ๊ย วิ่ง วิ่งหนีเอาตัวรอด วิ่งหนีเอาตัวรอด magazine แจม เวล2ออกไป เอ๊ะ มันลงมาตั้งหลายคนนี่หว่า หายไปไหนหมดวะ นั่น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  มันยิงแล้วละ มันยิงผมแล้ว ไม่ต้องการเว้ย ไหน อยู่ไหน เห็นมีคนบอกว่าตอนนี้ กำลังมีบั๊ก ยิงทะลุเหรอ ไม่รู้สิ เราก็แอบตลอดนะ ก็ไม่ค่อยโดนยิงเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้ sniper กำลัง OP มากๆ ยิงทะลุแม่งหมดทุกอย่าง ไม่รู้จริงหรือเปล่า โอ้โอ้ ไฟแลบออกมาจากทางนู้นนะฮะ ดูแผนที่ฮะ น่าจะอยู่แถวๆนั่นน่ะ บนตึก ตอนนี้เหลือ16คนละ วิ่งกันแล้วกัน ตอนนี้กระสุนปืน submachine gun ไม่พอ เก็บ med kit เอาไว้ ที่จริงมันมีเกมใหม่มาแล้วนะ Law of อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ว่า รู้สึกว่ามันกินสเปคเยอะเหลือเกิน ภาพมันสวยกว่านะ แต่รู้สึกมันยังไงอะผมว่าเกมนี้มันเล่นง่ายกว่า ก็เลย นะ ก็เลยเล่นเกมนี้ ถ้าเกิดว่าเกมนี้มันเอาระบบหมอบมาอีกอันนึง ก็จะดีมากเลย ถ้าเกิดเอาระบบเล็งมาอีกอันนึงก็พอดีนะ แต่รู้สึกว่า ไอเกม Law of อะไรสักอย่างเนี่ยมัน ปุ่มมันท่วมหน้าจอเลย <laughs> มันลกๆยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยถนัด นั่นคน แต่เราจะไม่สะกิดมันนะ ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวจะเป็นการสปอตตัวเองซะเปล่าๆ Muscle เวล3โอเค เวล3อยู่แล้ว โอเค ปืนโปรดของผมจะเป็น MP5 นะฮะ ไอ้ UMP นี่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ทำไมเราไม่เจอใครเลยวะ ไม่เจอใครแบบระยะเผาขนเลย ทั้งที่ก็ลงกันเยอะนะ ที่นี่เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบลงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น สถานที่รวมตัว แต่จุดรูทของมันก็เยอะอยู่ มีคนรูทไปแล้วแถวนี้ ของเรา ยังไม่ค่อยนี่เลยวะ รีบหารูทก่อนที่วงจะบีบดีกว่า เทคนิคคือ มันอยู่ที่จังหวะนะ ยิงยิงออกออกยิงยิงออกออกเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็นะ จะเล่นในโทรศัพท์กันนั่นแหละ แต่ว่า มันยิงแล้ว ก่อนยิงอ่ะ <laughs> มันมายืนมองหน้ากันนะ <laughs> รู้สึกขำอะ <laughs> ยืนมองหน้ากันประมาณ3วิ 1วิ 2วิอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยยิงเหมือนกับเพิ่งนึกขึ้นได้ ฮ่า มันจะมีใคร <laughs> วิ่งหารูทแบบผมบ้างไหมเนี่ย มีคนยิง มีคนยิง เจอแล้ว มันยิงเราเปล่าวะ น่าจะเป็นเราแหละ มีเราอยู่คนเดียว แต่ก่อนที่จะไปปะทะกับมัน อู้ เจออีกแล้ว นั่นๆ ยิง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  อุ้ย ไอ้เหี้ยยิงทะลุด้วยเหรอ ดูเหมือนจะเป็นจริงไง ตามที่เขาว่าไปเลย มันยิงใครวะเนี่ย เราก็แอบแล้วนะ มันจะยิงอีกเหรอ ไปดีกว่า ไม่ยุ่งกับมึงละ ไม่ยุ่งกับมึงเว้ย มีคนอยู่ข้างหลังแล้ววะ มีคนเดินมา มีคนเดินมา มึงโดนวงบีบแน่มึง ต้องแน่ใจก่อนนะว่าข้างหลังไม่มีคน มายังมายัง เฮ้ยมันเดินมาว่ะ <laughs> มันอาจจะเอาเมาส์ส่องไอ้เหี้ยมันรู้ดีจังวะ มันรู้ดีจังวะ เนี่ย <laughs> ลูกซองด้วยโอเค <laughs> เอาดิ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  ยองยองมียองยองเนี่ย ดึง มายังมายัง อีก40 วิ เราจะตึงมันไว้กับที่นะ <laughs> มันลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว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  <laughs> มันไปแล้ววะ ไปแล้วเหรอ ทำไมอะนายทำไมนายไม่อยู่สู้กันเรา <laughs> สะกิดมันกัน <laughs> ตอนนี้เหลือ8 คนเชโด เฮ้ยมันมาวะมันมาวะเฮ้ย เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง เอา หมวก ไม่เอาไอชิบหายชิบหายละ โอ้ไม่มีกระสุนไอ้นั่นเลยอ่ะกำ ไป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 วิ่ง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  มีคนแอบซุ่มอยู่ตรงข้างบนแน่นอนเลย ตอนนี้ต้องวิ่งก่อน เหลือ5 คนแล้วเราต้องสู้กับคนอีก4 คนแล้ววะเนี่ย อ้าวเหลือ4 คนแล้ว อันตรายซะด้วย ว่าบนข้างบนนั้นต้องมีคนแน่เลย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย <laughs> ไม่มีของเลย โอ้ shit วง this is the วงหอคอยนั่นมีคนหรือเปล่า ไม่น่าไม่เหลือ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ ข้างหลังโคข้างหลังเรา จะมีใครหรือไม่ ตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งตี้กับอีกหนึ่งคนและเราก็อีกเจอละ ถ้ายิงปุ๊บจะสปอตตัวเราเองเลยนะ เราต้อง ในเมื่อตรงนั้นมันเดินไปแล้วโล่งๆ แสดงว่าปลอดภัย ต้องหารูทกัน มีคนปะวะ แม่งแอบบางคนมันแอบเนียนนะเฮ้ย UMP อ๋อชิบหาย หิวเลยแล้วกัน เอาหิวสิครับ กระสุน AR อีก MP5 เอา MP5 มา ทำไมกระสุนมันแรงน้อยๆวะ งงกระสุนน้อยกว่าเดิมอีก ช่างมัน เหลือเวลานิดหน่อย เดินเล่นดีกว่า ลืมเปลี่ยนปืน เหี้ยวงบีบแล้วมึง งานงอก โอ้ยเหี้ยเอ้ย โทษนะ มีไหมไม่มี โจ โจ ลดไปอีก ต้องระวังสะพานเป็นพิเศษแล้วตรงนี้ เหลือ4คนเราต้องปะทะกับอีก3คน มาตรงสะพานเว้ย มันอาจได้ยินเสียง ชักปืนเราแล้วก็ได้ อย่าจังไรเจอ sniper นะจ๊ะ วงมันบีบเข้ามาในบ้านวะ อาจมีคนซุ่มอยู่ในบ้านแล้ว บนสะพานก็ loot หมดแล้ว จะไม่เหลืออะไรให้เลยล่ะฮะใจคอ ไอ้วงที่มาทางบ้านนี้นานๆทีจะเจอนะ อี นั่นศพคนหรือเปล่าวะนะ ไม่ใช่ศพเว้ย แต่เป็นกล่องรูท ขอกระสุน submachine สักหน่อยสิ ไอ้พวกนั้นมันยังไม่เจอกันอีกเหรอวะ ไม่มีของเลย ระวังบนหลังคา เห็นว่าแม่งมีแบบการทำบั๊กขึ้นไปยืนอยู่บนต้นไม้ จะเกรียนไปละอ๋อใครยิง เดี๋ยววงก็บีบ ใครยิงวะ ฮิวสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวก็จะไม่มีโอกาสได้ฮิวแล้ว มันยิงมาจากในบ้านหรือเปล่า อ๋อวงบีบไปไหนวะเนี่ย ทางนู้นเหรอ อ๋อ ขึ้นมาตรงเนินเลย โอ้โห ไกลๆ ตาย เหลือ2คน เอาละมึง วงมาแล้วมึง เหลือ 1-1 แล้วอะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่ เฮ้ยแม่งเอาวะ มองไม่เห็นน่ะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เดินมาแล้ว เฮ้ยเราเสียเปรียบแล้วเนี่ย <laughs> น้องโพบูยาชนะ โอเค เฮ้ย level up เลย level up ก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว EXP ทำไมมันเยอะจังวะ ไอตัวละครหญิงของเกมนี้นะปั้นมาแบบแจ่มมากเลย สุดๆ